จะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่านก่อนอื่นผมขอแสดงความยินดี กับช้างศึกไทยนะครับทีมฟุตบอลชาติไทย ที่ได้รับชัยชนะจากการแข่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศและนำความสุขความภาคภูมิใจมาให้คนไทยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ทำให้เส้นทางที่จะผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ของทีมชาติไทยนั้นสดใสยิ่งขึ้นนะครับขอขอบคุณนักกีฬาโค้ชทีมงานที่มีส่วนร่วมในการมอบความสุขให้กับคนไทย อีกอย่างที่สำคัญก็คือการแสดงถึงความสามัคคีการทำงานเป็นทีมความมุ่งมั่นตั้งใจและความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาเป็นตัวแทนที่ดีให้กับประเทศไทยของเราก็ขอขอบคุณกองเชียร์ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่รัฐบาลและคสช.กำลังทำเวลานี้ หนึ่งคือการวางพื้นฐานประเทศให้เข้มแข็งทั้งความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมกฎหมายกระบวนการยุติธรรม และการต่างประเทศ ตลอดจนแก้ไขเรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติและเรื่องเร่งด่วนอันได้แก่ยาเสพติดการบุกรุกทรัพยากรธรรมชาติการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่การจัดหาที่ทำกินให้ประชาชนโดยคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติการปรับโครงสร้างการเกษตรให้สอดคล้องกับการแก้ปัญหาภัยแล้งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศโลก การจัดระเบียบสังคม และการแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของเกษตรกร การปรับปรุงระเบียบการค้าการลงทุนใหม่ ดูแล sector เศรษฐกิจอื่นด้วยนะครับเช่น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เอส เอ็ม อี หลายเรื่องนะครับเป็นการแก้ไข อีกหลายเรื่องก็เป็นการทำใหม่นะครับซึ่งก็เป็นไปตามแผนงานปฏิรูปในระยะที่หนึ่งของคสช.และรัฐบาลนี้นั่นเองนะครับ สองก็คือการขับเคลื่อนการปฏิรูประยะที่หนึ่งที่เกิดขึ้นต่อไป หลังจากการดำเนินการมาตั้งแต่หลัง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงกรกฎาคม หกสิบ นะครับ และจะมีการจัดทำแผนปฏิรูปให้ชัดเจนขึ้น ซึ่งจะต้องส่งต่อให้กับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งดำเนินการต่อไป สามคือการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับและดำเนินการตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแผนที่ สิบสอง อย่างเป็นรูปธรรม โดยมีการกำหนดผลสัมฤทธิ์ไว้ล่วงหน้า สี่ สนับสนุนการทำงานของกรท สนช ในการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่และกฎหมายลูกนะครับเพื่อได้รับการยอมรับจากสากลและก็สอดคล้องเหมาะสมกับสังคมไทย เพื่อจะสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนตามวิสัยทัศน์ของรัฐบาลในปัจจุบันนะครับ ห้า การปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง อันได้แก่ตำรวจอัยการศาลองค์กรอิสระ โดยระยะที่หนึ่งนั้นจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมาย ปัจจุบันนั้นรวมแล้วประมาณกว่าสามร้อยฉบับนะครับให้มีความทันสมัยในทุกๆด้าน รวมทั้งกฎกระทรวงระเบียบสำนักนายก ระเบียบสำนักงบประมาณอีกเป็นจำนวนมากนะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดความไว้วางใจในการบังคับใช้กฎหมาย รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนได้มีการปฏิบัติตนภายใต้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ลดความขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ที่จะต้องปรับปรุงตนเอง ให้ทำงานเพื่อประชาชนอย่างโปร่งใสเป็นธรรมและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริง หก การสร้างความเข้าใจกับสังคมประชาชนในต่างประเทศและในประเทศด้วยนะครับ ถึงการพัฒนาด้านการเมืองและการพัฒนาประเทศในทุกๆด้าน รวมถึงในเรื่องของการปฏิรูปประเทศในระยะปัจจุบันและระยะต่อไปนะครับ เจ็ด คดีที่มีมูลค่าความเสียหายสูงมีการตกค้างมาเป็นระยะเวลานาน ทั้งในส่วนที่รัฐบาลเป็นโจทก์และเป็นจำเลย จากห่วงที่ผ่านมาจนปัจจุบันนะครับรัฐบาลนี้ไม่ต้องการจะทิ้งภาระ ไว้กับพี่น้องประชาชนรัฐบาลต่อไปนะครับ ในการประชุมคอรอมอครั้งที่ผ่านมานั้นก็ได้มีการชี้แจง สรุปคดีสำคัญสำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลในอดีตจนถึงปัจจุบัน ทั้งคดีที่รัฐเป็นโจทก์จำนวนหกคดี และเป็นจำเลยจำนวนหกคดีนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้คอรอมอได้รับทราบข้อมูลพื้นฐาน และหารือร่วมกันถึงแนวทางในการดำเนินการแก้ไข ให้มีความคืบหน้าให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะได้ไม่ตกเป็นภาระให้กับรัฐบาลต่อๆไปนะครับบางคดีก็เกือบยี่สิบปีมาแล้วก็มีนะครับรัฐบาลนี้ก็จะแก้ไขให้ได้มากที่สุดนะครับตามกรอบของกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมนะครับ แปด กรณีคดีความต่างๆที่ทำให้เกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งโดยเฉพาะยิ่งการทุจริตคอร์รัปชัน ก็ขอให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับได้นำไปสู่กระบวนการยุติธรรม และมีการต่อสู้ตามกระบวนการของศาลอย่างเป็นธรรม ประเด็นสำคัญก็คือผู้ถูกกล่าวหาจะต้องปฏิบัติตัวเช่นเดียวกับผู้ถูกกล่าวหาคดีอื่นๆนะครับที่เป็นประชาชนโดยทั่วไป ที่ต้องต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม โดยผู้ถูกกล่าวหาในคดีความร้ายแรงจะต้องเข้าใจไม่บิดเบือนหรือกล่าวอ้างให้กระบวนการยุติธรรมเสียหาย เพราะทุกอย่างนั้น ต้องให้เป็นไปตามกฎหมาย ที่มีการบังคับใช้อยู่แล้วนะครับทุกกรณีต้องดำเนินการตามขั้นตอนข้อกฎหมาย ที่กำหนดไว้อย่างชัดเจน ทั้งนี้คสช.รัฐบาลไม่ได้ทำเพื่อกลั่นแกล้ง ไม่ให้ความเป็นธรรมนะครับแต่อย่างใดก็จะขอร้องสื่อต่างๆนะครับไม่อยากให้มีการขยายความขัดแย้ง ให้ช่วยกันศึกษาดูข้อกฎหมายนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจให้สังคมนะครับ ให้ร่วมมือกันในการปฏิบัติตามกฎหมายไม่ใช่ปล่อยให้เป็นไปตามกระแส อย่างเช่นในปัจจุบัน ทั้งนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีความต่างๆอันประกอบไปด้วยประชาชนทั่วไปภาคเอกชนประชาสังคม รวมทั้งสื่อที่มีจรรยาบรรณนะครับ กรุณาช่วยกันสร้างความมีเสถียรภาพของประเทศความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ด้วยวิธีการปกติตามกฎหมายปกตินะครับไม่ขยายความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องทำให้ต่างประเทศเกิดความเชื่อมั่นในประเทศไทย สำหรับหลายภาคส่วนนะครับที่ผ่านมานั้นก็มีเจตนารมณ์ที่ดี แต่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือไม่ก็ไม่ได้เจตนานะครับในการแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ ในเรื่องอันไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เนื่องจากประเทศยังอยู่ในสถานการณ์ ที่เราทุกคนต้องมีความระมัดระวังนะครับเพราะมันยังมีความอ่อนไหวอยู่มากเราต้องเริ่ม สร้างความปรองดองของคนในชาติให้เกิดขึ้นใน ใจของทุกคนก่อนนะครับไม่ใช่ต้องใช้การบังคับหรือทำให้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมและชื่อเสียงของประเทศชาติต้องเสียหายอีกต่อไป สำหรับเรื่องอื่นๆที่ผมอยากชี้แจง ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบดังนี้นะครับ เรื่องสถานการณ์น้ำผมก็อยากให้ประชาชนทุกคนมีความตระหนักรู้ ถึงสถานการณ์อย่างแท้จริงไม่ได้ต้องการสร้างความตื่นตระหนกแล้วก็เป็นการเตรียมการรับมือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต รัฐบาลจำเป็นให้ข้อเท็จจริงในปัจจุบันนะครับกับทุกภาคส่วน เพราะทรัพยากรน้ำเรานั้นมีจำกัดสร้างเองไม่ได้เกิดขึ้นเองไม่ได้ แต่เราสามารถบริหารภายใต้ความขาดแคลนได้ ปัจจุบันนั้นเราต้องพึ่งพาน้ำฝนเป็นหลักที่ผ่านมา ถึงจะมีฝนตกลงมาบ้างนะครับมีพายุอะไรก็แล้วแต่แต่ส่วนมากก็จะตกบริเวณท้ายเขื่อนตกนอกพื้นที่ที่มี อ่างเก็บน้ำ ทำให้ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ทั้งในเขื่อนและนอกเขื่อนนะครับประกอบกับต้นน้ำมีการตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็ในพื้นที่ทั่วไปด้วยนะครับทำให้ดินนั้นไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้ว แต่ปริมาณน้ำในเขื่อนยังอยู่ในระดับต่ำกว่าที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ที่ผ่านมานั้นรัฐบาลได้เตรียมการอย่างที่สุด ในการที่จัดหาแหล่งกักเก็บน้ำแห่งใหม่ในการรองรับน้ำในฤดูแล้ง ที่กำลังใกล้จะหมดลง ซึ่งความพยายามต่างๆนั้นก็ประสบผลดี อยู่บ้างนะครับ แต่เราก็ยังวางใจไม่ได้ในการใช้น้ำในปีหน้าคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ รัฐบาลต้องดูแลน้ำต้นทุนสำหรับภาคการเกษตร ทั้งในและนอกพื้นที่ชลประทานภาคอุตสาหกรรมการผลักดันน้ำเค็ม เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศบริเวณปากอ่าว และที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนนะครับ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลอยากจะขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งการประหยัดน้ำในทุกๆกิจกรรมและทำให้เป็นนิสัยเลยนะครับ โดยเฉลี่ยคนไทยใช้น้ำหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อคนต่อวัน ถือว่าสูงเป็นอันดับสามของอาเซียนเลยนะครับหากเจ็ดสิบล้านคนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้น้ำให้ลดลง ก็จะช่วยได้มากขึ้นนะครับ สองคือการขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกร ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเพาะปลูกข้าว หรือพืชที่ใช้น้ำมากนะครับมาเป็นการเพาะปลูกพืชใช้น้ำน้อยอื่น หรือการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจและการประมงตามแหล่งน้ำที่ได้จัดเตรียมไว้นะครับก็จะช่วยลดความเสี่ยงความเสียหายของพืชผลจากภาวะขาดแคลนน้ำในปีหน้าได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นอาชีพใหม่ๆที่มีรายได้มากขึ้นนะครับ ทั้งนี้การใช้ภาคเกษตรกรรม ที่นำน้ำไปใช้นั้นมีสัดส่วนสูงสุดเลยนะครับประมาณร้อยละเจ็ดสิบของปริมาณน้ำต้นทุน ผมได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรสหกรณ์และกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานในพื้นที่นะครับได้ลงพื้นที่ให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรให้ครบวงจร ไปจนถึงด้านการตลาดด้วยนะครับการปรับเปลี่ยนพืชอะไรก็ตามต้องมีการตลาดด้วย สองการสร้างความเข้มแข็งให้เกษตรกรอันนี้เป็นงานที่ต้องทำร่วมกันนะครับ ทำหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม และพี่น้องประชาชนนะครับ ล่าสุดนั้นคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืนได้ประชุมหารือเพื่อวางยุทธศาสตร์ในการพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน ในนำนโยบายหลายๆอย่าง นะครับและนำหน่วยงานต่างๆนั้นมาเชื่อมโยงกันให้เป็นระบบให้เกิดผลเป็นรูปธรรม หลายแนวคิดที่เสนอมาจากคณะกรรมการชุดนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ ผมอยากจะเห็นเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นจริงๆเช่น การใช้ศูนย์เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านทั่วประเทศมาเป็นกลไกในการสร้างความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรในพื้นที่โดยให้เขาเรียนรู้จากผู้ร่วม อาชีพเดียวกันที่ประสบความสำเร็จ ท่านต้องช่วยเหลือและเรียนรู้จากกันและกันนะครับพี่จูงน้องเพื่อนจูงเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของท่านเอง สองการใช้ผลงานวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์และเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตซึ่งเรื่องนี้ต้องเร่งทำนะครับอย่างจริงจัง ประเทศไทยนั้นมีการลงทุนการวิจัยพัฒนาไปมากเรามีงานวิจัยกว่า สองแสนสามหมื่น โครงการนะครับโดยเฉพาะยิ่งในปีห้าแปดที่ผ่านมานั้นเราได้ใช้งบวิจัยกว่า สองหมื่น ล้านบาท เรามีผลงานด้านเกษตรกรรมที่ยั่งยืนกว่าห้าร้อยสิบโครงการนะครับจนถึงวันนี้เราต้องขับเคลื่อนเชื่อมโยงงานวิจัยเหล่านั้น ให้มีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตการเกษตรให้ได้นะครับอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยทันที วันนี้นั้นเกษตรกรไทยเราต้องเป็นเกษตรกรยุคใหม่ สร้างผลผลิตมีคุณภาพมีความแตกต่างเพื่อไม่ให้ถูกกดราคาจากพ่อค้า หรือจากตลาดโลกนะครับแล้วก็ให้เราอยู่รอดได้ในภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน สามคือการส่งเสริมด้านการตลาด ต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ demand และ supply ทั้งการสนับสนุนให้มีตลาดชุมชนตลาดท้องถิ่นและตลาดนัดขายผลิตภัณฑ์อินทรีย์และการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนสินค้า และการสนับสนุนตลาดส่งตรงนะครับเพราะยิ่งเรามีตลาดเกิดขึ้นในชุมชนมากเท่าไหร่เม็ดเงินก็จะหมุนเวียนในพื้นที่มากขึ้นเท่านั้น จะเป็นการช่วยสร้างรายได้และการจ้างงานให้เกิดขึ้นในชุมชน แล้วก็ยังไม่ต้องเสียเวลานะครับในการ ขนส่งสินค้าเสียเงินค่าขนส่งเพื่อไปขายที่ไกลๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็สี่การพัฒนาระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมนะครับ พี จี เอส ซึ่งระบบนี้ริเริ่มโดยสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติซึ่งเป็นระบบที่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตชุมชน มีส่วนร่วมในการตรวจสอบมาตรฐานผลผลิตของกันเองในพื้นที่ ทำให้เกิดความมั่นใจในสินค้าของ ตนในชุมชนนะครับในอนาคต ซึ่งอาจจะต่อยอดไปสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์และสร้างมาตรฐานสินค้าส่งออกสร้างแบรนด์อะไรต่อไปนะครับ แล้วก็ห้าการสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับสถาบันการศึกษา เช่นสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาจัดการเรียนการสอน หรือเปิดหลักสูตรด้านเกษตรยั่งยืนเกษตรอินทรีย์ครบวงจร อาจจะเป็นช่วงบ่ายเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับซึ่งจะเป็นการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ๆและสนับสนุนการพัฒนาด้าน การเกษตร โดยใช้นวัตกรรมนะครับให้เกิดขึ้นเรื่อยๆไปนะครับ แล้วก็สามในเรื่องการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย ไอ ยู ยู อันนี้เป็นปัญหาสำคัญของชาติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่อาจจะถูกละเลยปล่อยให้มีการหมักหมมมาเป็นเวลานาน จนต้องให้องค์กรระหว่างประเทศ มากำหนดนะครับมีมาตรการกดดันต่อการประมงของไทย รัฐบาลนี้ ก็ต้องเร่งดำเนินการแก้ไขนะครับโดยมีสปมผเป็นกลไกหลักในการแก้ปัญหานั้น ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปมากนะครับต้องขอบคุณความทุ่มเท ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายรวมทั้งพี่น้องชาวประมงพื้นบ้านและประมงพาณิชย์นะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็มีบางท่านไม่เข้าใจอยู่บ้างนะครับ หลายคนก็บอกว่าเออต้องดูแลพี่น้องชาวประมงดูแลการ ชีวิตความเป็นอยู่ มาก่อนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนั้นมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับจากการบังคับใช้กฎหมายไม่ว่าจะจะดูแลใครก่อนใครหลังก็ตาม เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดระเบียบด้านการประมงของไทยให้เป็นไปตามตามหลักสากลด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่เกิดความเดือดร้อนไปด้วย ปัจจุบันนั้นครม.ก็ได้อนุมัติงบประมาณวงเงินราวสองร้อยสามสิบล้านบาทอีกนะครับสำหรับช่วยเหลือ เยียวยาผู้ประกอบการเจ้าที่ประจำเรือไตเรือในท้ายช่างเครื่อง ในการที่จะต้องหยุดทำการประมงชั่วคราวนะครับจนกว่าจะมีการดำเนินการทางเอกสารการขึ้นทะเบียนการทำอนุญาตต่างๆให้ถูกต้องซะก่อนนะครับทั้งนี้การดำเนินการจ่ายเงินดังกล่าวนั้นผมก็เน้นย้ำให้ดำเนินการโดยทันทีที่มีการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้วซึ่งต้อง เป็นไปตามหลักการความโปร่งใสนะครับ ส่วนเรื่องการรับตรวจสอบความคืบหน้าของการแก้ไขปัญหา ไอ ยู ยู จากผู้แทนสหภาพยุโรปห้วง สิบสามถึงยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ รัฐบาลโดยสปมผ.ก็มีความพร้อมในทุกๆด้าน อาทิเช่นนะครับนโยบายการจัดการประมงทะเลพรกประมงแผนปฏิบัติการแห่งชาติแผนการตรวจสอบย้อนกลับแผนการติดตามควบคุมเฝ้าระวังและแผนป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ในเรือเป็นต้นนะครับ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าผลที่ออกมานั้นน่าจะไปในทางที่ดีนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้ทุกอย่างถูกต้องเป็นไปตามหลักสากล แล้วก็ดูแลพี่น้องชาวประมงด้วยนะครับซึ่งก็จะทำให้ระบบนิเวศและทรัพยากรทางทะเลของเรานั้นมีความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงรักอีกด้วย สำหรับประเด็นที่เข้าใจร่วมกันก็คือการ ที่เราต้องระมัดระวังการขายสินค้าประมงในตลาดโลกด้วยนะครับซึ่งนับวัน จะลำบากขึ้นเพราะมีการแข่งขันมากขึ้นนะครับมีกติกามากมาย นะโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของกติกาทางด้านการประมง ในน่านน้ำเสรี นะครับในทุกประเทศ ซึ่งปัจจุบันนั้นสินค้าของไทยนั้นมีมูลค่าหลายแสนล้านบาทนะครับถ้าเราไม่แก้ไขปัญหา ไอ ยู นี้ให้ได้ เราจะถูกกดดันหรือถูกยกเลิกการซื้อสินค้าเหล่านั้นด้วยนะครับเราจะไปขายใครล่ะนะจับได้เท่าไหร่ก็ขายไม่ได้นะครับก็บริโภคกันเองมันก็ เหลือมากเกินไปไม่มีรายได้อีกนะครับเราต้องลงมือกันนะครับแก้ปัญหาด้วยกันนะครับ สี่ในการเดินหน้าประเทศไทยตามรูปแบบของรัฐบาลในระยะที่หนึ่งนั้นตั้งแต่เรามาเข้ามานะครับยุติความขัดแย้ง ในวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ดนะครับก็เราก็ เป็นการทำเพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนนะครับที่สำคัญสำคัญ ที่ส่งผลกระทบต่อปากท้องและชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนโดยตรงรวมทั้งในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมในสังคมระยะที่หนึ่งนะครับปัจจุบันเรากำลังเข้ามาอยู่ในระยะที่สองนะครับซึ่งมีความสำคัญมากต่อการวางกฎกติกาทางสังคม โดยได้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญที่จะต้องมีความเป็นสากล แล้วก็สอดรับกับความเป็นไทยเพื่อจะแก้ปัญหาขจัดความยุ่งยากความขัดแย้ง หรือติดกับดักทางการเมืองติดกับดักประชาธิปไตยที่สะสมมายาวนานให้ได้นะครับรวมทั้งในการวางรากฐานที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนให้กับสังคมไทยผ่านการปฏิรูปอีกสิบเอ็ดด้านนะครับตามที่ได้ประกาศเป็นจุดยืนของรัฐบาลและคสช.ไปแล้ว ในการที่จะนำพาเปลี่ยนผ่านประเทศของเราเข้าไปสู่ระยะที่สามก็คือการมีรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งภายใต้รัฐธรรมนูญใหม่ นะครับซึ่ง อาจจะต้องมีกลไกแก้ปัญหาทางตันทางการเมืองที่สามารถพึ่งพาได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้การแก้ปัญหาการเมืองด้วยฐานครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมทั้งต้องมีการ ปฏิรูปที่มีกรอบชัดเจนที่ครอบคลุมทุกมิติการพัฒนาของประเทศ แล้วก็มียุทธศาสตร์ชาติระยะยาว ยี่สิบ ปีที่เป็นมากกว่าแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติระยะสั้น ห้า ปีเท่านั้นนะครับซึ่งก็จะเป็นเข็มทิศสำหรับการบริหารประเทศของรัฐบาลต่อๆไป ซึ่งก็คงจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคธุรกิจการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ ต้องการเห็นความชัดเจนจากภาครัฐ ที่ผ่านมานั้นอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับก็ทำให้ประเทศชาตินั้นเสียโอกาสนะไม่เอื้ออำนวยต่อกันไม่ร่วมมือกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสในการที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางเป็นฐานการผลิต เพราะเราไม่มีสิ่งต่างๆที่ผมพูดมานะครับ วันนี้เราก็ได้ทำให้เขาเห็นนะครับผมก็ได้พยายามไปพูดไปทำความเข้าใจทั้งในประเทศและต่างประเทศให้เขาเห็นให้เขาเชื่อมั่นในสิ่งที่เราพัฒนาไปทางที่ดีขึ้นแก้ปัญหาเก่าๆนะครับที่เหลือ ยังทำไม่สำเร็จอะไรก็แล้วแต่ก็หวังว่ารัฐบาลหน้า และก็ต่อๆไปนะครับจะมีการบริหารประเทศ ที่มีธรรมาภิบาลมีการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยมีกรอบการปฏิรูปและยุทธศาสตร์ชาติที่ประชาชนจะต้องเป็นผู้ตัดสินใจให้ความร่วมมือด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการทำงานตามรถแมประยะที่สองก็คือการสื่อสารให้ตรงกันและต้องไม่ถูกบิดเบือนนะครับในทั้งสองระดับก็คือระดับนโยบายปัจจุบันเรามีแม่น้ำ ห้าสายนะครับหรือสี่สายบวกคสช.ก็แล้วแต่นะครับมีสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ และคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญซึ่งจะต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันนะครับทั้งเรื่องเป้าหมายบทบาทและการทำงานให้ประสานสอดคล้องกัน ทั้งนี้สปท.
นะครับสภาขับเคลื่อนประเทศนั้นจะต้องใช้ สิบเอ็ด ประเด็นปฏิรูปของคสช.เป็นตัวตั้งนะครับเป็นกิจกรรมหลักแล้วก็นำประเด็นปฏิรูปและประเด็นพัฒนาอื่นๆของสปช.เดิมมาหลอมรวมเอาไว้ ส่วนกลท.ก็ต้องมีแนวทางในการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับก็กล่าวกันไปหลายครั้งแล้วนะครับโดยท่านประธานก็กล่าวเองไปแล้วด้วยนะครับก็คือการร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นสากลเหมาะสมกับบริบทประเทศไทย สร้างประชาธิปไตยที่ส่งเสริมบทบาทหน้าที่พลเมืองไม่ใช่กล่าวถึงเสรีภาพอย่างเดียวหรือเสรีภาพที่ไร้ขีดจำกัดอีกต่อไปนะครับสามแก้ไขปัญหาการเมืองในอดีตป้องกันเผด็จการรัฐสภานะครับและการทุจริตพิษไม่ชอบ มีกลไกการตรวจสอบและถ่วงดุลและการส่งเสริมธรรมาภิบาลและก็สี่เปิดโอกาสการมีส่วนร่วม แล้วก็รับฟังความคิดเห็นอย่างกว้างขวาง นะครับตลอดเวลาห่วงต่อไปนี้นะครับให้ทั่วถึงด้วย สุดท้ายนี้ในการส่งเสริมภาพลักษณ์และบทบาทของไทยในเวทีโลกนั้น ผมได้รับรายงานว่าอาคารแสดงประเทศไทย นะครับในงาน World Expo ปีนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดณเมืองมิลานประเทศอิตาลี ได้ปรับรูปลักษณ์การนำเสนอจากศาลาไทยที่ชาวโลกคุ้นเคย มาเป็น งอบนะครับที่ชาวนาไทยใช้ในการปลูกข้าว ในเวลาที่ไปต้องไปตากแดดตามฝนนะครับก็ใช้งอบเป็นสัญลักษณ์ในการแสดงครั้งนี้ซึ่งเป็นการสื่อสารว่าประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะเป็นครัวโลก เพราะเรานั้นเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับ อาคารแสดงของเรานั้นสามารถประชันกับอาคารของประเทศต่างๆกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบประเทศทั่วโลกนะครับ โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของอิตาลีนะครับต่างให้ความสนใจแล้วก็โหวตให้เป็นหนึ่งในห้าของอาคารที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมมาโดดเด่นนะครับในขณะที่ ซี เอ็น เอ็น ก็ยกให้ว่าเป็นการออกแบบอาคารจัดแสดงที่น่าประทับใจที่สุดมีผู้เข้าคิวรอเข้าชมอย่างล้นหลามเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับผมทราบว่าบางวันรอถึงสี่ชั่วโมงนะครับ เฉลี่ยคือ หนึ่งหมื่นสองพัน คนต่อวันและสูงขึ้นถึงวันละ หนึ่งหมื่นหกพัน คนในสัปดาห์แรกผมขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับและร่วมกันภาคภูมิใจในความสำเร็จครั้งนี้ ที่ได้นำเอาเอกลักษณ์ความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลก เรียกความเชื่อมั่นในประชาคมโลก โดยเฉพาะนักลงทุนนักท่องเที่ยวให้กลับคืนมาสู่บ้านเราอีกครั้งนะครับเห็นไหมครับความเป็นคนไทยของเรานั้นไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครนะครับน่าภาคภูมิใจ เราต้องช่วยกันเผยแพร่ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี แล้วก็คืนความเป็นคนไทยที่น่ารัก นะให้ยั่งยืนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จะสุขจะทุกข์จะร้อนจะหนาวเราพร้อมก้าวไป ประเทศมั่นคงประชาชนมั่งคั่ง ชาติไทยยั่งยืน